ศาลแพ่งสั่งยึดที่ดินโรงเรียนนราธิวาส สิบเจ็ด ไร่ พบหลักฐานซ่องสุมปลุกระดมโจรใต้ ข่าว ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศาลแพ่งพิพากษาสั่งริบที่ดินสองแปลง สิบเจ็ด ไร่เศษ ที่ตั้งโรงเรียนอิสลามบูรพา จังหวัดนราธิวาส ให้ตกเป็นของแผ่นดิน หลังพบหลักฐานเอี่ยวใช้ฝึกยุทธวิธีทหาร ปลุกระดมสนับสนุนก่อการร้าย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศาลแพ่งถนนรัชดาภิเษกอ่านคำพิพากษาริบทรัพย์ ตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พนักงานอัยการยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งให้ทรัพย์สิน ได้แก่ที่ดินสามแปลงโฉนดเลขที่ สองเจ็ดสองสองเจ็ด หมู่ห้า ตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมืองนราธิวาส เนื้อที่ แปด ไร่ สองงาน เก้าสิบหก ตารางวา โฉนดเลขที่ สองเจ็ดสองสองแปด หมู่ห้า ตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมืองนราธิวาส เนื้อที่ เก้า ไร่ สองงาน สิบแปด ตารางวา และโฉนดเลขที่ สองเจ็ดสองศูนย์เจ็ด หมู่ห้า ตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมืองนราธิวาส เนื้อที่ หนึ่ง ไร่ ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนอิสลามบูรพา รวมมูลค่าประมาณ สามล้านสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ให้ตกเป็นของแผ่นดิน เนื่องจากเป็นทรัพย์ที่ได้ใช้หรือมีไว้เพื่อใช้สนับสนุนการกระทำความผิด เกี่ยวกับการก่อการร้าย สืบเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตำรวจสภ.ตันหยง จังหวัดนราธิวาส จับกุมกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ โดยมีนายมนาเซยากับพวกรวม เจ็ด คน พร้อมของกลางอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน เครื่องประกอบระเบิดรวม หนึ่งร้อยแปด รายการ ซึ่งศาลจังหวัดนราธิวาสพิพากษาประหารชีวิตและจำคุก โดยตำรวจได้ดำเนินคดีอาญากับนายอุเซงปุโลง ผู้บริหารโรงเรียนอิสลามบูรพา และเป็นประธานมูลนิธิอัดดีลอซาดอานอิสลามียะกับพวก ข้อหายอมให้ใช้สถานที่ หรือบริเวณโรงเรียนเพื่อสนับสนุนลัทธิ ที่เป็นภัยต่อความมั่นคงหรือความปลอดภัยของประเทศ ต่อมาเลขาธิการปปงส่งเรื่องให้พนักงานอัยการยื่นคำร้อง ขอให้ศาลมีคำสั่งให้ที่ดินสามรายการดังกล่าวตกเป็นของแผ่นดิน และระหว่างพิจารณาคดี มูลนิธิอัดดีลอซาดอันอิสลามียะ ยื่นคำคัดค้านเป็นผู้คัดค้านที่หนึ่ง โดยมีนายมูฮัมหมัดฮูเซนมะซอเป็นผู้คัดค้านที่สอง อ้างว่าที่ดินโฉนดเลขที่ สองเจ็ดสองสองเจ็ด และ สองเจ็ดสองสองแปด เป็นของผู้คัดค้านที่หนึ่ง และในคดีอาญา ศาลจังหวัดนราธิวาสพิพากษายกฟ้องนายอูเซง โดยคดีถึงที่สุดแล้ว และที่ดินโฉนดเลขที่ สองเจ็ดสองศูนย์เจ็ด เป็นของผู้คัดค้านที่สอง ไม่ได้เป็นที่ตั้งโรงเรียนดังกล่าว ศาลแพ่งพิเคราะห์แล้วเห็นว่าคดีนี้สืบเนื่องจากมีการจับกุมนายมนาเซกับพวกภายในโรงเรียนอิสลามบูรพา อีกทั้งได้ความจากตำรวจที่ซักถาม นายมนาเซกับพวกเบิกความว่า นายมนาเซยอมรับว่าเข้าไปในโรงเรียนเพื่อพบปะแนวร่วม โดยโรงเรียนเป็นสถานที่ปลูกฝังแนวคิดให้มีการแบ่งแยกดินแดน ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นรัฐอิสระ มีการสาบานตนฝึกร่างกายยุทธวิธีทหารหรือ อาร์ เค เค สลับการบรรยายปลุกระดมโดยใช้หอพักนักเรียน และใช้บ้านพักครูเป็นสถานที่ฝึก วางแผนหลบซ่อนตัว นัดหมาย รับส่งวัตถุระเบิด และมีการตรวจยึดของกลางประเภทอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน ส่วนประกอบระเบิดภายในโรงเรียนได้ถึง หนึ่งร้อยแปด รายการ จึงเชื่อว่าที่ดินโฉนดเลขที่ สองเจ็ดสองสองเจ็ด และ สองเจ็ดสองสองแปด เนื้อที่รวม สิบเจ็ด ไร่เศษ เป็นทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดโดยกลุ่มผู้ก่อการร้าย ใช้เป็นสถานที่ในการสนับสนุนกระทำความผิดฐานก่อการร้าย จึงมีคำสั่งให้ที่ดินโฉนดเลขที่ สองเจ็ดสองสองเจ็ด และ สองเจ็ดสองสองแปด พร้อมดอกผลตกเป็นของแผ่นดิน ส่วนที่ดินโฉนดเลขที่ สองเจ็ดสองศูนย์เจ็ด เนื้อที่หนึ่งไร่ของผู้คัดค้านที่สอง แม้จะตั้งอยู่ในรั้วของโรงเรียน แต่ไม่ใช่ที่ดินที่ใช้จัดตั้งโรงเรียน และไม่ใช่ทางเข้าออกโรงเรียน จึงมีคำสั่งให้คืนที่ดินโฉนดเลขที่ สองเจ็ดสองศูนย์เจ็ด ให้ผู้คัดค้านที่สอง สำหรับคดีดังกล่าว คู่ความยังสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ตามกฎหมายภายใน สามสิบ วัน นับจากวันที่ศาลมีคำสั่ง ขณะที่ลักษณะของการริบทรัพย์ที่ดินที่ตั้งโรงเรียน ซึ่งเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศาลแพ่งพิพากษา สั่งให้ที่ดินตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์ หรือนสสาม เลขที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า หมู่สี่ ตำบลตะโลกาโป อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี เนื้อที่ สิบสี่ ไร่ หนึ่ง งาน สี่สิบสอง ตารางวา ราคาประเมิน ห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบ บาท ของนายดูเลาะแวมนอ อดีตครูโรงเรียน ยีฮาดวิทยา หรือปอนวิทยากับพวก ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนยีฮาดวิทยาตกเป็นของแผ่นดิน เนื่องจากเป็นทรัพย์สินที่สนับสนุนเกี่ยวกับการกระทำก่อการร้าย โดยผู้ก่อความไม่สงบสองคน ให้การยอมรับว่าเป็นสมาชิกหน่วยคอมมานโดกลุ่มโจร บี อาร์ เอ็น ถูกส่งตัวฝึกหลักสูตรคอมมานโด และชุดรบขนาดเล็กที่โรงเรียนยีฮาดวิทยา ขอบคุณที่มาจากไทยรัฐออนไลน์ สวัสดีค่ะ